เรื่องกุฎุมพีคนใดคนหนึ่ง พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภกุฎุมพีคนใดคนหนึ่ง ตรัสพระธรรมเทศนานี้ ความว่ากุฎุมพีนั้น ครั้นบุตรของตนทำกาละแล้ว อันความโศกถึงบุตรครอบงำ ไปสู่ป่าช้า ร้องไห้อยู่ ไม่อาจที่จะหักห้ามความโศกถึงบุตรได้ พระศาสดาทรงพิจารณาดูสัตว์โลกในเวลาใกล้รุ่ง ทรงเห็นอุปนิสัยโสดาปัตติมรรคของกุฎุมพีนั้น กลับจากบิณฑบาตแล้ว ได้ทรงพาภิกษุผู้เป็นปัจฉาสมณะรูปหนึ่งเสด็จไปประตูเรือนของกุฎุมพีนั้น กุฎุมพีนั้นได้ฟังความที่พระศาสดาเสด็จมา คิดว่าพระศาสดาจักทรงประสงค์เพื่อทำปฏิสันถารกับด้วยเรา จึงอัญเชิญพระศาสดาให้เสด็จไปสู่เรือน ปูอาสนะไว้ในท่ามกลางเรือน เมื่อพระศาสดาประทับนั่งแล้ว ก็มาถวายบังคมแล้วนั่งณส่วนข้างหนึ่ง ลำดับนั้น พระศาสดาตรัสถามกุฎุมพีนั้นว่า อุบาสก ท่านต้องทุกข์เพราะเหตุอะไรหนอแล เมื่อกุฎุมพีนั้นกราบทูลทุกข์เพราะพลัดพรากจากบุตรแล้ว ตรัสว่า อย่าคิดเลยอุบาสก ชื่อว่าความตายนี้มิใช่มีอยู่ในที่เดียว และมิใช่มีเฉพาะแก่บุคคลผู้เดียว ก็ชื่อว่าความเป็นไปแห่งภพยังมีอยู่เพียงใด ความตายก็ย่อมมีแก่สรรพสัตว์เพียงนั้นเหมือนกัน แม้สังขารอันหนึ่งที่ชื่อว่าเที่ยงย่อมไม่มี เพราะเหตุนั้นท่านพึงพิจารณาโดยอุบายอันแยบคายว่า ธรรมชาติมีความตายเป็นธรรมดาตายเสียแล้ว ธรรมชาติมีความแตกเป็นธรรมดาแตกเสียแล้ว ไม่พึงเศร้าโศก เพราะว่าโบราณกบัณฑิตทั้งหลาย ในการที่ลูกรักตายแล้ว พิจารณาว่า ธรรมชาติมีความตายเป็นธรรมดาตายเสียแล้ว ธรรมชาติมีความแตกเป็นธรรมดาแตกเสียแล้ว ดังนี้แล้วไม่ทำความเศร้าโศก เจริญมรณสติอย่างเดียว อันกุฎุมพีทูลอ้อนวอนว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บัณฑิตพวกไหนได้ทำแล้วอย่างนั้น และได้ทำในการไร ขอพระองค์จงตรัสบอกแก่ข้าพระองค์ เมื่อจะทรงประกาศเนื้อความนั้น จึงทรงนำอดีตนิทานมา ยังอุรคชาดกในปัญจกนิบาตนี้ให้พิสดารว่า บุตรของเราเมื่อสรีระใช้ไม่ได้ ละสรีระของตนไป ดุจงูลอกคราบเก่าฉะนั้น เมื่อบุตรของเราตายจากไปแล้ว เขาถูกเผาอยู่ ย่อมไม่รู้ปริเวทนาการของพวกญาติ เพราะฉะนั้นเราจึงไม่เศร้าโศกถึงบุตรนั่น เขามีคติเช่นใด ก็ไปสู่คติเช่นนั้นเอง ดังนี้แล้วจึงตรัสต่อไปอีกว่า บัณฑิตในการก่อน เมื่อลูกรักทำกาละแล้วอย่างนั้น ไม่ประพฤติอย่างท่าน ผู้ทอดทิ้งการงานแล้วอดอาหารเที่ยวร้องไห้อยู่เดี๋ยวนี้ ไม่ทำความโศก ด้วยอำนาจมรณสติภาวนา รับประทานอาหาร แล้วอธิษฐานตั้งใจทำงาน เพราะฉะนั้นท่านอย่าคิดว่าลูกรักของเราทำกาละแล้ว แท้จริง ความโศกก็ดี ภัยก็ดี เมื่อจะเกิดย่อมอาศัยของที่รักนั่นเองเกิด ดังนี้แล้วจึงตรัสพระคาถานี้ว่า ความโศกย่อมเกิดแต่ของที่รัก ภัยย่อมเกิดแต่ของที่รัก ความโศกย่อมไม่มีแก่ผู้ปลดเปลื้องได้จากของที่รัก ภัยจักมีแต่ไหน ในการจบเทศนา กุฎุมพีตั้งอยู่แล้วในโสดาปัตติผล เทศนาได้มีประโยชน์แก่ชนผู้ประชุมกันแล้ว ดังนี้แล